มาจ้ะกินข้าวกันวันนี้ได้เฮ็ดต้มน้ำปลา ผักจ้ะแล้วก็ได้ปลาร้าบองสั่งมากิน เขาบอกว่าอร่อย <laughs> เป็นทาสการตลาดก็เลยลองสั่งมาดูเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอร่อยไหม เนี่ยแต่ถ้าอร่อยจะทิ้งพิกัดแต่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ทิ้งพิกัดนะอันนี้เป็นแบบแบบผัดสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะก็คืออ่าสมุนไพรเยอะแล้วก็ผัดสุกเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาให้ดูไม่ได้แอบชิมไปแล้วเยอะแล้วเนี่ยค่ะจะจะหมดกระปุกแล้วเพิ่งจะเอามารีวิวเพราะว่ามันอร่อยเนาะดูเนื้อสมุนไพรเขา พูดไปก็น้ำลายไหลไปดูอันนี้ผัดสุกนะนี่คือเนื้อสมุนไพรจุกๆเลยนะแบบอร่อยจ้ะอร่อยใช้ได้เลยนี่ตักมาแล้วช้อนนึงเดี๋ยวหมดเราค่อยตักใหม่นะ มา มากินกับข้าวนี่คำใหญ่ๆ นี่มา อืม กินข้าวกันยังคะมาเลยกินข้าวหอม อืม อร่อยไม่เค็มมากแล้วก็ไม่หวานนะ หอมสมุนไพร ใครสนใจเดี๋ยว แป๊บพี่กันนะฮะ สองอันชั้นไม่ยากเก็บไม่ทำเช้า อืม อร่อยจ้ะ อร่อยจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหก โอเค อืม อร่อยมาก เห็ด เห็ดปวกต้มน้ำปลา กินไหม อืม อร่อยจริงก็หอม ขออนุญาต เพิ่ม อืม หอม เห็ด อืม กินต่ำก็ได้หลาย กินเห็ดไม่ต้องกินกับพริกเลยนะ เพิ่มพริกหน่อย แซ่บนะ อืม นะจ้า ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะข้างล่าง สวัสดีค่ะ